สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leaf เล่นเกมนะครับแล้วนี้ท่านก็อยู่กับเกม Forza Horizon 5 นะครับ กับรถ Lamborghini Huracan STO นะครับ ปี 2020 นะครับ เป็น Huracan ตัวที่เขานำมาทำใหม่นะครับ เป็น Lamborghini Huracan คันที่เบาที่สุดนะครับ เราก็อย่ารอช้านะครับ มาเริ่มแต่งมันกันเลยดีกว่านะครับ รถคันนี้เนี่ยเครื่องเดิมน่าจะเป็น V10 นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็น V12 Racing ไปเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องเดิมดูนะครับ โอเค ใส่เครื่องไปครับ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยรถคันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นขับ4ล้อนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ NA นะครับ ไม่มีเทอร์โบเราก็ใส่เทอร์โบเข้าไปฮะเมื่อเราใส่เทอร์โบเข้าไปได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่เทอร์โบ anti-lag ต่อนะในส่วนของเครื่องยนต์ส่วนอื่นก็จะขอไม่ยุ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะแรงเกินไปนะเบรกเป็น race นะครับ ช่วงล่างเดิมก็จะใส่ roll cage เข้าไปด้วยนะครับ ชุดแต่งมีแค่ bumper หน้านะครับ เป็นของ Forza นะครับใส่แล้วก็ดูดีนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหูเกลียวไอ้สีแดงๆอันนั้นนะครับก็ใส่ไป ในส่วนของยางนี่น่าจะเป็น semi-slick มาแล้วนะครับ ของเดิมมันนะครับพอเปลี่ยนมาใช้ semi-slick race tire compound ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาก็ใส่เข้าไปเพื่อความสวยงาม เพิ่มขนาดยางหลังเป็นใหญ่สุดนะครับ ยืดช่วงล้อหลังออกมาให้สุดนะครับ ชุดเกียร์จะใช้เป็น 7 speed นะครับ เพลาก็จะใช้เป็น race นะครับ differential ใช้เป็น race นะครับเอาครับ เสร็จเรียบร้อยติดตั้งอุปกรณ์จาก 630 แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 1,045 แรงม้าเลยนะครับ เอาครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ Lamborghini STO เรานะครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูครับ เสียงเครื่องเหมือน Lamborghini Aventador เลยนะ เครื่องไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับทำแค่เทอร์โบขึ้นมา ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องเดิม ค่อยๆไล่แรงขึ้นไปนะครับ ไม่ได้กระชากออกไปในตอนแรก รอบจัดอยู่นะครับ 11,000 รอบ จะมีอาการท้ายปัดหน่อยนะครับตอนเบรก ก็เดี๋ยวไปเจอกันในสนามแข่งกันเลยนะครับไป เอาครับก็มาถึงสนามแรกครับเป็น street racing นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับเล่นรถซิ่งมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มาเล่นซุปเปอร์คาร์กันบ้าง แน่นอนว่าใช้ซุปเปอร์คาร์แบบนี้ก็ต้องเจอแต่รถแรงๆนะครับโอ้โห hypercar อะไรก็มาครับ โอ้โหเบรกครับเบรก ยังหนักไม่พอนะครับ เกินโค้งไปเลยฮะ แรงม้าจะยังไม่ค่อยออกมาในรอบต้นนะครับ ต้อง ลากเกียร์ไปครับ ช่วงออกจากโค้งก็จะโดนดึงหายไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าได้ลากไปสักพักนึงก็จะขึ้นมา V12 พันแรงม้าครับไป โอ้โหโดนอย่างนี้ โดนชนอย่างนี้เลย วิ่งในเมืองครับ ในเมืองเนี่ยยากสุดแล้วครับตอนเลี้ยวเนี่ย ทางมันจะเล็กแล้วก็แคบ ถึงเปลี่ยนเป็นขับ4แล้วก็ อาการก็เหมือนรถขับหลังครับท้ายจะปัดออก ไปครับ ลื่นไปนิดนึงนะครับ แต่งมากไม่ค่อยได้คาดรถมันจะสูงเกินไปนะฮะ ทำแค่พอประมาณนะแค่นี้ก็แรงแล้วนะ โอ้ที่หนึ่งด่านนี้จะเก่งไปไหมเนี่ย ตามไม่ทันเลยนะครับ หลังจากโดนเบียดไปเมื่อตอนต้นเกมนะฮะ ทั้งที่เกือบจะชนะแล้วแท้ๆโอ้ปกติ ตามจี้มาครับ เอาครับถึงเส้นชัย ดิฟหน่อยฮะ นู่น นะครับจบไปหนึ่งสนามครับได้ที่2มาครอง เดี๋ยวไปเจอกันสนามต่อไปครับ
You have arrived at your destination.
มาครับด่านต่อไป Street Racing ครับ เอาละพร้อมกันแล้วไปได้ครับ รถแรงทั้งนั้นเลย โอ้โห โอ้โหวิ่งกันเร็วมาก เฮ้ยด่านคุ้นๆว่ะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน ไปครับ โอ้โหรถแต่ละคันนะ ไม่ใช่ระดับธรรมดาเลย โอ้โหดิฟไปแล้วครับ ยังกลับเข้ามาได้ฮะ นี่ครับดิฟอีกที อีกทีหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โหวิ่งมาครึ่งทางครับเกินครึ่งทางแล้วด้วยครับยังไม่ได้แซงใครเลยนะครับ แรงกันจริงๆนะฮะ โอ้โห ไปครับ โอ้กำลังจะโดนแซงโอ้โหตามมาเป็นพรวนเลย แต่เบรกไม่ได้เลยครับโดนตามตลอดครับ เสร็จไปครับด่านนี้พ่ายแพ้ย่อยยับเลย เอาละครับก็มาถึงครับรถเลสซิ่งนะครับ พร้อมแล้วก็ไป มีแต่รถสวยๆนะครับ มาถึงก็โดนทิ้งเลย โอ้โดนเบียดนะ โดนแซงตัดไปเลย ซะแล้วนะฮะ ครับทางตรงมาก็มาเจอกันหน่อย โอ้เบรกเต็มแรงครับตรงนี้ ไปต่อครับ มีทางตรงยาวให้พอ เค้นกำลังเครื่องหน่อยไหม เอาแล้วครับ ขึ้นนำ โอ้เบรกนิดเดียวเองครับโดนทิ้งเลย เกาะโค้งเอาไว้ครับ โอ้ตอนนี้เกร็งมากนะรถวิ่งไปจะ300แล้วมั้ง ไม่ได้ ไปมองเลยครับ โอเค ความเร็วตกไปเยอะ โอ้โห โค้งนี้ จบเลย โอ้โห ชนะไม่ได้จริงๆหรอครับนี่ ก็ยังดีกว่ารอบเมื่อกี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปครับ กับ Lamborghini Huracan STO นะครับ ก็เป็นรถที่ดีเลยนะครับ ก็ แต่งไปมั่วๆนะครับ ก็ ทำไปเล่นๆนะครับ ก็ยังวิ่งได้ดีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ